คดีสสกฤตหลุดได้อย่างไร
อืม
อะไรคือจุดพลิกคดีโอเคเราไปไล่ไทม์ไลน์คดีสสกฤต ชนนพัฒฐ์สักนิดสิครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าคดีในส่วนของกกปิติพลพักไว้ก่อนนะ
อืม
ในส่วนที่สองส่วนของกกสเสือทำไมไม่ถูกดำเนินคดี พักไว้ก่อนนะ และทีนี้โฟกัสไปที่คดีของสสกฤต ชนนพัฒฐ์ไปดูไทม์ไลน์คดีสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เริ่มจากวันที่ 7 เริ่มจากวันที่
ค่ะ 7
7 กุมภาพันธ์ 2565
ตำรวจ PCT บุกจับเครือข่ายเว็บพนันนะคะจิมิ88จิมิ44 TS 911 Go ที่
โอเค ที่ไหนครับ
เขาจับที่ซอยกาญจนวนิช27 ค่ะอำเภอเมืองสงขลาได้ตัวผู้ต้องหารวม 46 คน
อธิบายกันนิดหนึ่งตำรวจ PCT เป็นตำรวจเฉพาะกิจ
ค่ะ
ขึ้นตรงผบตร.
โดยตรงเลยสายตรง
ฟังให้ดีนะ ตำรวจ PCT เป็นชก.เป็นเฉพาะกิจเป็นหน่วยขึ้นตรงผบตร.ตำรวจที่ทำงานอยู่ในชุด PCT ก็จะประกอบด้วยตำรวจที่ระดมมาจากหลายๆหน่วย
ค่ะ
อยู่ที่นาย
อยู่ที่นายจะระดมจากหน่วยไหนใช่ไหม
จะระดมลูกน้องตัวเองจากหน่วยไหนมาประกอบร่างเป็นชก.
จากหน่วยไหน PCT
PCT แล้วก็บุกจับเว็บพนันโดยเฉพาะนั่นแหละ
ค่ะ
โอเค ตำรวจ PCT นำตัวผู้ต้องหาทั้ง 46 คนไปดำเนินคดีที่
สภ.เมืองสงขลาค่ะ
ต้องเข้าใจนะครับมันเป็นกฎหมาย PCT ชุดเฉพาะกิจไปจับที่ไหนก็แล้วแต่สมมติไปจับ ได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ค่ะ
ก็ต้องส่งไปดำเนินคดีที่สภ.เมืองสงขลา
สงขลาในพื้นที่
ดังนั้นพนักงานสอบสวนก็จะเป็นพนักงานสอบสวนประจำสภ.เมืองสงขลา
สงขลา
แต่คนที่ จับกุมแล้วก็จับส่งแล้วก็กล่าวหาแล้วก็ร้องทุกข์กล่าวโทษก็คือ PCT รับทราบกันตามนี้นะ
PCT ชุดที่เข้าไปจับกลุ่มค่ะ
ทีนี้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาจะไปรู้อะไร
อืม
ต้นเรื่องมาจาก PCT
ค่ะ
นะโอเครับทราบกันตามนี้นะ
ค่ะ
ผู้ต้องหาซัดทอดว่า
กฤต ชนนพัฒฐ์นาคสั้วเป็นเจ้าของ
และ
อาร์ตพัชระสุพัฒนกุลเป็นผู้จัดการไอเว็บเนี่ย
ขณะเดียวกันหลักฐานก็ชี้ว่า
ชี้ชัดว่ากฤต ชนนพัฒฐ์นั้นเป็นเจ้าของเช่นลายที่ใช้ในการสั่งการ ซึ่งมีชื่อว่า Power Link กฤตใช้รูปของกฤต ชนนพัฒฐ์นี่แหละเป็นรูปโปรไฟล์
ใช้ชื่อว่า Power in Grid
อ๋อ Power in กฤต
ใช้ชื่อว่า Power in Grid แล้วก็ใช้รูปของ
กฤตเนี่ยแหละ
กฤตชนนพัฒน์นี่แหละเป็นรูปโปรไฟล์
มาเลยชัดไง
มันก็มัดหนักกันเข้าไปอีก
ค่ะ
เวลาเขาจะสั่งการอะไรอย่างไรเขาก็สั่งการผ่าน Power in Grid โอเค ตำรวจ PCT จึง
ร้องทุกข์เพิ่มเติมให้มีการดำเนินคดีกับกฤต ชนนพัฒฐ์แล้วก็อาร์ตพัชระด้วยในข้อหาเว็บพนันรวมไปถึงฟอกเงิน
ก็อย่างที่กล่าว ใครเจอใครโดนเว็บพนันก็จะโดนฟอกเงินโดยอัตโนมัติ จากวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ลากมาถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 วันนั้นตำรวจ PCT ตามจับได้ตัวทั้ง
กฤตชนนพัฒน์แล้วก็อาร์ตพัชระด้วยโดนทั้งคู่ค่ะ
ครับกฤตชนนพัฒฐ์ปฏิเสธ
อาร์ตพัชระรับสารภาพ
ตลอดข้อกล่าวหา
ถูกต้องค่ะอาร์ตรับหมดค่ะ
วันเดียวกันก็คือวันนั้น 24 กุมภาพันธ์ 65 ตำรวจ
ค่ะ
PCT ยังตามไปจับ คนในเครือข่ายเว็บพนัน จิมิ88จิมิ44 TS 911 Go ได้ผู้ต้องหาอีก
5 คน
และใน 5 คนนี้เปิดปากว่า
เปิดปากเลยยังมีจุดการตลาดอยู่อีก2จุดที่คอนโด The Attribute นะคะที่อยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ขยายผลต่อไปได้อีก
สังเกตนะ 46 คนแรก จับได้ในเขตอำเภอเมืองสงขลา
ค่ะ ซอยกาญจนวนิช 27ค่ะ
ถูกไหม ถูกไหมใน 5 คนนี้ ใน 5 คนนี้ถูกจับกุมได้ในท้องที่อำเภอหาดใหญ่
ค่ะ
คนละท้องที่
คนละท้องที่
คนละโรงพักแล้วนะ
ค่ะ
โอเค ผู้ต้องหาเปิดปากว่ายังมีจุดการตลาดอยู่อีก2จุดอยู่ที่คอนโดแถวแถว
The Attribute
ว่ากันที่จริงไอ้คอนโดเนี้ยมันอยู่แถวคอหงหาดใหญ่
หัดใหญ่
ตำรวจ PCT ก็ขึ้นกำลังไปที่คอนโดดังกล่าวจับผู้ต้องหาได้อีก
บวกมาอีกนะคะ12คนค่ะ
12 นะ
ได้มาอีก12ค่ะ
ผู้ต้องหาเหมือนเดิมซัดทอดว่า
ซัดทอดว่ากฤตชนนพัฒน์เป็นเจ้าของแล้วก็อู๊ดณัฐวุฒิจันทรเป็นผู้จัดการแต่ผู้จัดการเป็นอู๊ดละ
โอเค แสดงว่ามือ ของกฤตชนนพัฒน์เนี่ยจะมีทั้งอาร์ตและมีทั้งอู๊ด
ที่ มีหลายคน อู๊ดด้วยที่เป็นผู้จัดการ
มีทั้งอาร์ตและมีทั้งอู๊ด อาร์ตก็จะดูแลทั้งฝั่ง
อำเภอเมืองสงขลา
กาญจนวนิช
อ๋อแยกโซน
ขณะที่ อู๊ดก็จะ คุมพื้นที่ทางด้านหาดใหญ่
หัดใหญ่ สงขลา
รับทราบกันตามนี้นะดังนั้นตำรวจ PCT จึงร้องทุกข์ ต่อสภ.หาดใหญ่ให้ดำเนินคดี
กับกฤตชนนพัฒน์และอู๊ดณัฐวุฒิในข้อหาเว็บพนันแล้วก็บวกกับฟอกเงินด้วยนะคะโดนคู่ค่ะ
<laughs> โอเคไล่ไทม์ไลน์ถึงตรงนี้เราจะเห็นว่า
ค่ะ
ก๊อฟ
กฤตเกี่ยวพันธ์
กฤตชนนพัฒน์ถูกดำเนินคดีรวม2โรงพักนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อไปนี้ก็คือประเด็น ไปกันทีละประเด็นอย่างช้าๆประเด็น
สรุปประเด็นให้เห็นภาพชัดๆว่ากฤตชนนพัฒน์ถูกดำเนินคดีทั้งพื้นที่สภ.เมืองและสภ.หาดใหญ่ด้วยข้อหาเดียวกันก็คือเปิดเว็บพนันและก็ฟอกเงิน
ที่สภ.เมือง
ที่สภ.เมืองกฤตชนนพัฒน์ถูกดำเนินคดีร่วมกับอาร์ตพัชระทั้งคู่ถูกจับกุม 24 กุมภาพันธ์ 65 ได้ประกันตัวพร้อมกัน 25 กุมภาพันธ์ 65 ค่ะ
สุดยอดไหมสุดยอดไหม สุดยอดไหมแน่ไม่แน่
ก็ 24 25 ก็ประกัน
แน่ไม่แน่ ดูวันได้ประกันตัวสิครับ
ค่ะ
ใช้เงินคนละแค่100,000 เดียวนั่นแน่ ที่สภ.หาดใหญ่
กฤต ชนนพัฒฐ์ถูกดำเนินคดีร่วมกับอู๊ดณัฐวุฒิ 24 กุมภาพันธ์ 65 แต่กลับไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากฤต ชนนพัฒฐ์เพราะอะไรคะ
ก็ยังงงกันอยู่
เพราะอะไรคะ
ก็ยังงงกันอยู่ ก็ยังงงกันอยู่
แต่
ส่วนอู๊ด
ส่วนอู๊ดณัฐวุฒิเพิ่งเข้ามอบตัว 11 พฤศจิกายน 66 และมีการปล่อยตัวโดยไม่มีการจับกุมหรือควบคุมตัวเหมือนผ่านมาแล้วจาก 65 มา 66 เพิ่งมามอบตัว
แล้วก็ปล่อยตัวเลย
ปล่อยตัวด้วยไม่ได้มีการจับกุมหรือควบคุมตัวเอาไว้
เอาอย่างนี้
แปลว่าอะไรคะ
คดีที่สภ.หาดใหญ่ ตำรวจ PCT เป็นคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษ แสดงตนเป็นผู้กล่าวหาทั้งตัวสสกฤตแล้วก็กล่าวหาทั้งตัวอู๊ด
ค่ะ
สภ.หาดใหญ่ก็รับเรื่องไว้
อืม
รับเรื่องที่มีการแจ้งความเอาไว้
ค่ะ
แต่ทำไมจึงไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับสสกฤต ส่วนอู๊ดทำไมปล่อยให้ลอยนวล
จนมามอบตัว 11 พย 66 อ่ะ
เพิ่งจะมามอบตัว 11 พฤศจิกายน 66 แล้วก็ไปตัวเลย
ค่ะ
มันอะไรกันวะ
มันแปลกๆไหม
อย่างที่กราบเรียนนะ
ค่ะ
ขณะนี้สสกฤต คดีพลิกหลุดทั้งข้อหาเว็บพนันและหลุดทั้งข้อหา ฟอกเงินจาก การพนัน น่าสนใจนะ
ค่ะ ค่ะ
คำถามก็คือใครพลิกคดี
ใครอ่ะ
จุดพลิกคดีมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
โอเค